เธอเชื่อป้าฉันปักตะกร้าในช่องไปไม่เท่าไหร่นะ ฉันได้รายได้จากเธอเกือบหมื่นแล้วจ้า
เป็นไงล่ะรายได้เสริมกลายเป็นรายได้หลักผู้ติดตามเท่าไหร่
ปังไม่ปัง ผู้ติดตาม3,000นิดๆเองเธอ
เนี่ยหลายคนบอกว่าพี่เป้หนูผู้ติดตามน้อยเนี่ยหนูจะสามารถแบบว่าปักตะกร้าได้ไหมทุกคนดูนะอย่างเดมอนเนี่ยผู้ติดตามแค่ไม่ถึง3,000นิดๆเองทุกคนเอาจริงๆอะคลิป mass ไม่ mass มันไม่ได้เกี่ยวกับผู้ติดตามนะคือมันเกี่ยวกับคุณภาพคลิปที่เราทำแล้วก็สินค้าที่เราตับกับปรับเมาส์มันเป็นไวรัลไหมแค่นั้นเองจากรายได้เสริมสามารถเป็นรายได้หลักได้เลยนะเว้ยแล้วคิดว่าเดือนหน้าตั้งใจว่าจะดักได้ค่าพันธมิตรเท่าไหร่
ใช่ ต้องหมื่น up สิเธอ เพราะว่าตอนนี้ขยับมาจะหมื่นแล้วว่ะ
นี่ไม่สิ้นเดือนเลย
ใช้เวลาไม่ถึงเดือนใช่
ถ้าสิ้นเดือนก็มีหมื่นมีหมื่นกว่า
มีแน่นอนและคิดดูนะว่ามันจะขึ้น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 เรื่อยๆ เพราะอะไรหรอเพราะว่าทำคลิปประจำเนี่ย
เพราะคลิปมันแบบ
เดี๋ยวรอคลิป mass ถ้าเกิดคลิป mass นะเธอ โอ้โห รายได้กระจุยกระจายเวอร์
อันเนี้ยเขาบอกแล้วไงว่าเงินอยู่ในอากาศขอแค่คุณทำสม่ำเสมอนะทุกคนใครมีอาชีพหลักอยู่แล้วสามารถทำอาชีพเสริมได้หรือว่าใช้สินค้าอยู่แล้วก็คือสามารถดึงตะกร้าไปได้เพราะบอกเลยว่าสินค้าแบรนด์เรานะคะโชค3เด็กมีทั้งโบนัสรายเดือนรายปีสะสมยอดนู่นนี่นั่นมีแต่ได้ก็ได้อะแกเพราะฉะนั้นนะคะมาเป็นครอบครัวออร่าวีพีกันเยอะๆนะคะ